ผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ
ก็ จอติดตั้งใช้งานได้เรียบร้อยนะครับแต่ว่า เมื่อกี้ไปลองยืนดูนะครับ ก็ยังไม่มีการอัปเดตเวลารถนะครับ ก็มีแค่เวลาเข้าจอดปกตินะ แต่ก็คงต้องแก้ตรงนี้กันต่อไปนะครับ นานมากเลย <laughs>
นี่เดี๋ยวถ้าเกิดนะเกิดมาทันนั่งรถด่วนไปชิงชัก
ใช่ใช่ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ตู้นั่งก่อนหน้าเขายังเป็นไม้อยู่เลยอ่ะ
โอ้เก่าเก่ามาก <laughs> ใช่ครับผมไม่ทันละ
นั่งอ่ะ ตู้เขายังเป็นตู้ไม้อยู่เลย ที่นั่งเขาเป็นไม้อยู่เลยไม่ใช่เป็นไม่
ครับ
วันนี้ไม่ใช่
<laughs> เจอกันยามสายๆนะครับ ตอนนี้มีขบวนรถมานะครับด่วนพิเศษ ทักษิณสามแปดนะครับ กับขบวนสี่หกนะ ก็เป็นประดังเบซาสุไหงโกลก ไปทางกรุงเทพนะครับ ช้าอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ มาถึง สิบโมงสามสิบสี่นาทีนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ
ก็ จอติดตั้งใช้งานได้เรียบร้อยนะครับแต่ว่า เมื่อกี้ไปลองยืนดูนะครับ ก็ยังไม่มีการอัปเดตเวลารถนะครับ ก็มีแค่เวลาเข้าจอดปกตินะ แต่ก็คงต้องแก้ตรงนี้กันต่อไปนะครับ ผู้โดยสารเยอะเหมือนกันนะครับ ยังไม่เรียบร้อยนะ นี่ข้างหน้านี้นะครับผู้โดยสารก็ นั่งรอขบวนสองห้าห้ากันนะครับ วันนี้ขบวนรถก็ล่าช้าเยอะนะครับมาถึงประมาณห้า โมงห้าโมงกว่าๆนะครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ช่วงนี้ก็น่าดีใจนะครับกับการรถไฟนะครับมี ประชาชนมาใช้บริการโดยสารกับรถไฟไทยกันเยอะ
หน้าเป็นคนเก่าจำขึ้นข้างหน้าไงไม่น่าหรอกคนนี้คนนี้คนขาวคนขาว เออ ผมก็ใช้เพิ่มคนละ
เอาตอมสี่หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ ช้าเก้าสิบนาทีนะครับมาถึง สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุร
โอ้ถือีว่า
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวนค่ะ
ช้าเยอะมากเลยครับ บริษัทไม่เยอะเท่าไหร่นะครับดูโล่งๆนะครับดูครับ นี่ข้างหน้านี่โล่งเลยครับ ขึ้นสินค้าอยู่นะครับ พอหมดสองห้าห้าก็ หมดสถานีนะครับ <laughs> โล่งเลยครับ ก็เดี๋ยวไปมี รถอีกทีก็สองหกหนึ่ง ใช่ครับ ยังขึ้นสินค้าไม่เรียบร้อยครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีปากท่อสถานีบางเข็มและสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
สองห้าห้านะครับธนบุรีหลังสวนนะ เดี๋ยวไปรีกเก้าแปดหกนะครับรถสินค้าที่ บ้านคูบัวนะครับก็เดี๋ยวเรารอชม เก้าแปดหกกันอีกสักหนึ่งขบวนนะครับปิดท้ายในคลิปนี้นะครับ ปิดท้ายคลิปนี้กันครับ รถสินค้าขบวนที่เก้าแปดหกนะครับ ก็วิ่งจากสุไหงโกลกนะครับไปกรุงเทพนะครับ ใช้น้าต้อมนะครับทำขบวนนะครับ สี่สามศูนย์สี่นะครับทำขบวนนะครับ นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้อง ขนสินค้าลงนะครับ ไม่มีสินค้าลงนะครับมีแต่สินค้าขึ้นไปนะครับเมื่อกี้ ก็ครับคลิปนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ